ครับผมสวัสดีครับ
จริงๆขับเส้นนี้มา
เกิดอะไรขึ้นกับรถ
นะครับไม่น่า
เกิดอะไรขึ้นกับรถพี่ชายผมครับ
ถวายอาจารย์เอาให้พี่อันหนึ่งแล้วถวายอาจารย์ไปเลย ฟังกัน
นี่ไงน้ำโคกนี่ไง
ผมถวายก่อน เดี๋ยวโค้กอ่ะ
อันนี้ของผม
ถวายอาจารย์
เดี๋ยวผมถามหน่อยเกิดอะไรขึ้นครับพี่
ก็ตอนคุยกับมึงไงจังหวะกูจะตัดโค้งขึ้นขวาแล้วคือเขาเรียกอะไรจะไม่ให้มันโค้งมากอ่ะตัดเลน อาจารย์ลงมาพอดีพี่เสียบเลย
<laughs>
ก็เลยไม่รู้ทำไงดีอาจารย์ถ้าไม่เป็นไรพี่ผิดเองนะผมผิดเองครับ
อันนี้รอประกันใช่ไหมพี่
รอเจ้าที่เคลมขึ้นมาครับ
เพราะว่าผมเห็นรอยกระจกอะไรแตกอยู่ข้างบนนะ
พี่เองแล้วผมอาจจะต้องใช้รถลากลงไปเดี๋ยวกำลังเอารถลากมาเอา
หม้อน้ำแตกเลยนั่นน่ะ
ไม่แตกเหรอใช่เหรอ
ก็มันเห็นรอยน้ำอยู่ข้างบนอ่ะหม้อน้ำเปล่า
ถ้าหม้อน้ำแตกนี่ต้อง
งานใหญ่ครับ ว้าย
หม้อน้ำแตกไหม
คิ้วเสียบอยู่นี่
เฮ้ย อ๋อนี่ทะเบียนนะครับดูทะเบียนนะครับ
ว่าจะไปซื้อน้ำนะ
ว้าว
ให้ชิดซื้อน้ำแล้วค่ะ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว ว้าย
อะไรคะ9927ค่ะของพระอาจารย์
ไม่แตกไม่แตกครับ
ก็ใส่ชุดสีส้มนึกว่าพระอาจารย์2737นะคะ
เดี๋ยวอันนี้ของพระอาจารย์เอาคืนเปล่า
อย่าดึงเดี๋ยวเลือดมันไหลไม่หยุด
เดี๋ยวอันนี้ของพระอาจารย์นะ
ก็นี่ใส่ชุดสี
อันนี้ของพระอาจารย์นะ
ผิวมากเลย
จะไปอาบน้ำ
นึกว่าพระอันนี้เขาบอกนี่
เอานึกแม่ผมลงมาที่หลังก็นึกว่าพระอาจารย์
ไม่คิดว่าจะมาไลฟ์
ก็ใส่สีส้มเหลือเกินใช่ไหมชิด
โอ้ยนี่รอยรถพระอาจารย์
ไปกะว่าจะไปไลฟ์
พ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ค่ะอยากให้พ่อใหญ่คุยกับ
เอ้า
จองกฐินให้วัดกลมค่ะ
โอ้ยนะครับเนาะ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 
โอเคค่ะ
จริงๆรถคันนี้ที่ชนน่าจะเป็นคันหลังชนมากกว่านะ
อย่าคันหลังขับนิ่มครับคันหลังขับนิ่ม
รถคันนี้ไม่ควรจะโดนชนเลยนะครับน่าจะเป็นรถคันนั้นมากกว่า
คันหลังขับนิ่มครับ
โอ้เซ็งเลยเนี่ยเอ้ยถ่ายระวังรถชนด้วยนะไอ้ชิดนะไม่เอานะ
ไม่เป็นไรครับ ผม อยู่ใกล้พระครับ
ผมน้อมรับความผิดแต่เพียงผู้เดียวครับข้าพเจ้าผิดแต่เพียงผู้เดียวครับ นะครับ
คุณวันเพ็ญนะคะ
พอดีไม่ได้แขวนพระอ๋อแขวนพระนี่
ทำไมจะไม่แขวนกับพระเยอะเลยอยู่ในรถนะคะ
แล้วก็ช่วยบอกต้นก็คือ
ของดีเยอะ
ช้างมีอะไรพวกนี้อยู่ครับ
คนไม่เป็นไรมา
ไม่เป็นค่ะ ทั้งพระอาจารย์แล้วก็ท่านทนายนะคะ
ทั้งพระอาจารย์ทั้งพี่ทนายไม่เป็นไรนะครับผมเนาะ
ไม่เป็นไรครับดีแล้วไม่เป็นไร
เอาไปนั่ง
ร่างกายคนไม่เป็นไรครับ แต่ว่า
จิตใจเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างครับพี่รู้สึกยังไงบ้างขอสอบถามหน่อยเป็นยังไงบ้าง แล้วพอเปิดประตูลงมาแล้วเจอพระอาจารย์แล้วทำไง
ทีแรกไม่รู้ว่าเป็นพระอาจารย์ เพราะเห็นแต่ข้างบนอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ไม่รู้เป็นพระอาจารย์เนาะ แล้วก็เปิดประตูแล้วอ้าวพระนี่แล้วก็บอกอาจารย์ครับลงไปข้างล่างก่อน เพราะมันเป็นทางลาดชันมันจะอันตรายกับคนอื่นด้วยไง แล้วก็เลยแนะนำตัวไปว่าผมทนายสมเกียรติครับทนายของลุงพลครับ ถ้าหนีแจ้งความจับได้ <laughs> นะ ก็เลยทำไงก็น้อมรับครับทุกท่านก็เอา สติขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวคงเรียกรถมารับไปเอารถเนี่ยมาลากไปเข้าอู่ นะฮะ
แล้วมีรถใช้ไหมเนี่ยอ๋อมีเอ็มบีเอ็มแล้วใครมารับพี่ให้พี่ดัมมี่
เดี๋ยว ให้
พี่ดัมมี่มา
ดัมมี่ก็ได้เดี๋ยวโทรหาดัมมี่หน่อย
อ๋อครับผม
นะครับรถคันนี้ไม่ใช่ของผมครับรถคันนี้เป็นของลูกความที่เขาผ่อนไม่ไหว เขาเลยให้ผมไปผ่อนต่อเอา
อ๋อ
เพราะว่าไม่งั้นเขาก็โดนฟ้องหลายหลายแสน
อ๋อ
ใช่ไหมครับผมก็ดูแล้วว่า ไอ้ เขา จนน่ะแล้วก็ไอ้ลูกเขาป่วยก็เลยแบกรับไว้ให้ผ่อนให้ แต่ก็ขี่มาเกือบ 6-7 ปีนะไม่เคยชนนะครับ
อืม
นี่วันนี้เป็นอะไรเนาะเป็นเพราะเอง
เพราะโทรหาผมใช่ไหม
เองโทรมานั่นแหละไอชิดโทรมาแล้วพอดี มึงโทรมาไม่กูโทรมึงนะมึงโทรมานั่นน่ะ
ก็พี่ผมรับพี่ไม่ทันผมโทรกลับมา
ไอชิดโทรกลับมาหาผมจังหวะพอดีเลยครับตอนนั้นแล้วก็วาง
โทษผมอีกแล้ว
วางสายชิดเสร็จก็เร่งเครื่องขึ้นไปซัดเลยครับเรียบร้อย
นี่แหละค่ะเนาะ
นะ
โทษผมอีกแล้ว
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับคนอย่างนี้เขาเรียกอะไร
ลำไม่ดีโทษพี่โทษกองครับ
โอ้ยเซ็งเลยผมเนี่ย ทนายจะถูกหัวใหญ่ครับถูกแล้วครับเนี่ยครับเริ่มเลยครับแก้มขวาไปครับถูกหัวใหญ่นะครับ
ต้องเอาคืนพระอาจารย์ด้วยนะ
นั่นเลย
ไปถอดคืนด้วย
ไม่กลัวเดี๋ยวดึงออกมาแล้วเลือดมันจะออก
เลือดมันจะออก
เดี๋ยวมันไหลไม่หยุดเหล็กเสียบอยู่ข้างหน้ารถเห็นไหมครับทุกท่านเห็นเล็กๆไหม
นั่นน่ะจะเป็นแผงด้านข้างของ
คิ้ว
คิ้วขอบรถไอ้พระอาจารย์
พี่ดัมมี่กำลังมาโอเคดีแล้วไอ้ดำมาหน่อยจะได้มาถ่ายของลงรถหน่อย
พี่ดัมมี่
โอ้เนาะ นะฮะ
พี่ทำอะไรพี่ทำอะไร พี่ทำอะไร
เลขทะเบียนอะไร
เรียกว่าฟาดเคราะห์พี่คนไม่เป็นอะไรก็ถือ
4637ครับ
คนไม่เป็นอะไรก็โอเคแล้วครับผมถือว่าฟาดเคราะห์ไปพี่เนาะ
อ้าวเหรอ
ครับผมฟาดเคราะห์ไปนะครับแล้วฟาดเคราะห์ไม่ฟาดเคราะห์กับไปฟาดเคราะห์กับพระอาจารย์อีกนี่นะ
จะบอกก่อนว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเคราะห์นะครับไม่ใช่เอาไปเล่นแทงหวยกันเหรอครับมันจะดีเหรอครับ มันจะใช่เหรอครับ นะฮะอ๋อ พ้นเคราะห์แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวโชคก็จะมาโอเค
เดี๋ยวรับโชคปังๆเลย
แต่ชิดนี่เป็นอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยบอกเงี้ย
ทำไมพูดอย่างนั้นนะพี่
ทำไมผมมีอุบัติเหตุทำไมไอชิดมันร่าเริงจัง ทำไมเหมือนมันสะใจหรือยังไงผมไม่เข้าใจผมมีอุบัติเหตุพระอาจารย์ท่าน
ไม่นัดผมไว้ที่เตางอยรีบ
แต่ทำไมไอชิดมันดูมีความสุขที่เห็นพี่รถชน
เปล่าพี่อย่าเครียดอย่าเครียดพี่อย่าเครียด เอออย่าเครียดใจเย็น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 
เย็นไว้อีคิว
คุณอาจารย์คนหนึ่งนะสมใจสวัสดีค่ะ
ครับอ่ะเย็นไว้ พุทโธเข้าไว้พุทโธเข้าไว้เปิดให้หน่อยดิพุทโธเข้าไว้
ยังดีเขายังดูให้นะพี่นะ
ช่างเขา
จ้าที่ไหนคะวิวสวยดี
นะผมไม่ค่อยซีเรียสเลย
นี่ก็พระนะคะ
ครับผมก็ไม่ใช่พระนะครับ
<laughs>
นี้ไม่ใช่รถพระชนกับรถพระนะครับไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่พระชนพระนะ
โอ้ตายแล้ว เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งไปโกนหัวมาครับเมื่อกี้นะตัดผมแล้วก็ขับรถขึ้นมากลับมาจากเขา
ค่ะไม่ใหญ่
โอ้นี่ครับรถพี่ทนายนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับ ก็มีพี่น้องๆมาครับเนี่ยผู้ใหญ่ก็มา พี่ก็มาครับเดี๋ยวพี่ก็มาครับ
นี่ครับโอ้โอ้โอ้นี่ครับดูสภาพรถนะครับเนาะ ก็ไม่น่าจะชนแรงเท่าไหร่นะครับเป็นจังหวะขึ้นเขานะครับผม ตัดโค้งขึ้นไปน่าจะเจอรถพอดีครับ นะครับ
แต่คิดถ่ายรถพระอาจารย์สวยมากนะ นี่ถ้าไม่ชนสวยนะ
ใช่ไงรถคลาสสิกมากเลยอ่ะ
ขอให้ทุกท่านปลอดภัยค่ะ
คลาสสิกมากอ่ะทะเบียนก็สวยพี่
ทะเบียนสวย
ทะเบียนสวยด้วย
จริงๆบวกกันได้93ตัวนั้นน่ะ9927
ใช่
รถคันนี้ของพระจริงๆครับเลข9ของพระจริงๆนะเป็นรถของพระจริง
นะครับโอ้โห99
ขอให้ฟาดเคราะห์ไปนะครับทนายครับผมขอเป็นเครื่องรางครับ
นี่ เนี่ยพี่ทนายเอาตรงนี้ของพระอาจารย์คืนมา <laughs> อยู่หน้ารถพี่ อยู่หน้ารถพี่
กูไม่ได้ตลกกับมึงนะไอชิดอาจารย์ท่านไม่ได้ตลกกับมึงนะเนี่ย
ก็บอกให้เอาของพระอาจารย์คืนมาไง
ไอชิดมันตลกครับ
นี่ครับเดี๋ยวถอดนี้เลือดถอดนี้เลือดไหลเลยเนี่ย
พ่อเปาให้ทนายใส่เลยค่ะ
ครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมอันนี้ก็มาดูพี่ทนายนะครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ